ใครคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะ ดูคลิปนี้ได้เลยฮะ Title Generator ชื่อดีไหม เป็นอ่าเป็นเอาไว้แบบไง เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกอย่างเงี้ย แล้วเอาก็แล้วเราก็เอาคำที่คิดมาในหัวได้เนี่ย เอามายัดใส่ในนี้ แล้วให้มัน generator ให้มันให้มันคิดให้นะฮะว่าต่อยอดไปเรื่อยๆ อย่างเช่น how to อ่ะแบบคอมพิวเตอร์อย่างเดียวใช่ไหมกด enter ไปปุ๊บ ก็จะเป็นวิธีการเคลียร์แรมอ่าวิธีการเคลียร์แรมในคอมพิวเตอร์ วิธีการอะไรพวกนี้นะ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น noun noun ก็คือนามนะ verb ก็คือกริยา นามอยู่แล้วนะ ผมจะเอาเป็น title case นะฮะปุ๊บกดไป กดไป อืมเราก็ได้มาแล้วครับ list ของคอมพิวเตอร์นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ translate แปลภาษาไทย นำหกเทคนิคลับนี้ไปใช้กับการปรับปรุงคอมพิวเตอร์ อ่ะ น่าสนใจอยู่นะ อ่ะใครอยากให้ขอทำอันไหนก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้แถบชุมชนยังไม่มาเนอะถ้าแถบชุมชนมาแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ถามด้วยกันว่าจะทำอะไรนะ เป็นโพลเป็น เป็นแบบสำรวจอะเออ อันนี้ เอาเล่นๆไปก่อน หก เทคนิคลับของนี้ไปใช้ในการปรับปรุงคอมพิวเตอร์ พวกอะไรตรงนี้ก็ได้ โอเค พอเป็นนี่อยู่ ความเชื่อทั้ง หก ตำนานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ช่วยให้ให้ให้คุณเติบโตอะไรของมันวะ แปลกลับแป๊บ นี่ฮะ โอ้โห งงแล้วกูงงแล้ว ไม่ให้อะไร ให้คุณเติบโตต่างหากโอ้โห แปลก็ โอเค ต่อไปดีที่สุด สุดยอดแอป Android นะฮะ อันนี้ไม่สามารถสอนได้นะ เพราะผมไม่ได้ใช้ Android นะฮะ เคล็ดลับคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในปีนี้ หกสิบ เคล็ดลับที่ดีที่สุดในคอมพิวเตอร์ โอ้ หกสิบ เคล็ดลับ ใครจะไปหาแทบตายขนาดนั้น นี่ก็หกสิบ มึงเป็นอะไรกับเลขหกสิบวะเนี่ย เออ ฮะ ฮะ อะไรวะ บทเรียนหกอันดับแรกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพื่อเรียนรู้ก่อนตีสามสิบเหี้ยอะไรวะ โอเค how to ครับ ทำอย่างไรนะครับ วิธีการทำคอมพิวเตอร์ อืม ประกอบคอมอย่างเงี้ยพอได้อยู่ ซื้อขายคอมพิวเตอร์ด้วย อ่ะ วิธีการซื้อคอมพิวเตอร์ด้วยงบประมาณผูกเชือกรองเท้า อ่า นะ เขาน่าจะเป็นมุกของฝรั่งนะครับ คนไทยไม่รู้เรื่องหรอก การขาย วิธีการขายคอมพิวเตอร์ ก็ไปขายก็ได้ เช่าคอมพิวเตอร์โดยไม่ใช้แขนใช้ขา ทำยังไงวะ วิธีการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ อ่า อันนี้ก็ไปถาม อ่า ลุงได้นะฮะ ว่า Google ใช้ไง
อยากจะรู้เรื่องปลูกพืชเปิดหมด
How to สอนคอมพิวเตอร์ ว้าว <laughs> คำถาม คุณอายกับทักษะคอมพิวเตอร์ของคุณหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ต้องทำ ก็มันเป็นเว็บภาษาอังกฤษนะนะ เราก็ต้องทำใจครับ อุ้ย อันนี้น่าสนใจวิธีการสร้างรายได้ หนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์โดยใช้คอมพิวเตอร์ เออ ได้อยู่ คุณทำผิดพลาดง่ายเหล่านี้ในคอมพิวเตอร์หรือไม่ เออ อันนี้ก็เข้าท่าอยู่นะฮะ พวกนี่นั่นทำพลาดไวรัสเข้าอะไรแบบนี้ คุณต้องการคอมพิวเตอร์หรือไม่ คอมพิวเตอร์บางครั้งทำให้คุณรู้สึกโง่หรือไม่ ไม่เลยครับ ฉันไม่อยากใช้เวลากับคอมพิวเตอร์มากขนาดนี้แล้วล่ะ แล้วขนาดนี้แล้วคุณล่ะ คำถามฝรั่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าแปลอังกฤษเป็นไทยนะ รัก ทุกคนรักคอมพิวเตอร์ ตกหลุมรักคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ความรัก คอมพิวเตอร์และความรักมีหกสิ่งที่เหมือนกัน <laughs> ยึดไข่เพศก็มา เซ็กขายคอมพิวเตอร์ได้ไหม ก็ใช้คอมพิวเตอร์ erotic อันนี้สับเพกไม่รู้ อะไรวะ ฮะ เกย์เกย์รู้ความลับเรื่องเซ็กกับคอมพิวเตอร์ กูไปข้ามดีกว่าอีตูด คนดัง เออ อันนี้ก็พอได้อยู่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ มันอาจจะไม่สอดคล้องมาก ความลับถอดรหัสคอมพิวเตอร์ แตกคอมพิวเตอร์ลับ เผยเผยความลับ ความลับพระเจ้าช่วยคอมพิวเตอร์ดีที่สุด อันนี้น่าจะเป็นแนวแบบ hack มากกว่านะ snack ไม่รู้ข้ามไป ธุรกิจ กลยุทธ์คอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจที่สามารถช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโต โอเค ก็ได้อยู่นะ แรงจูงใจ สิบสี่ วันสู่คอมพิวเตอร์ที่ดีกว่า อืม ปัญหา ความตายคอมพิวเตอร์และภาษีเหี้ยภาษีเกี่ยวอะไรด้วยวะ <laughs> ภาษีมูลค่าเพิ่มเหรอ อ้างครัว เรียนคอมพิวเตอร์ เพิ่มคอมพิวเตอร์ของคุณด้วยเคล็ดลับเหล่านี้ แอปสมาร์ทโฟนที่จำเป็น อ่า นี่ไม่รู้นะ คอมพิวเตอร์แอป iPhone อะไรวะคะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะ เออ นะ ก็ นี่ฮะ โอ้โห ให้มาทำไมวะเนี่ย อ๋อ เอาไปใส่กับแท็กได้ ให้คนค้นหา อะไรประมาณนั้น โอเค นี่แหละแอปฝรั่ง แอปในการ generator นะ ใครคิดคอนเทนต์ไม่ออกก็มาได้นะฮะ เออ ก็มาดูได้ บางอันก็เข้าท่า บางอันก็อะไรก็ไม่รู้ เกย์บ้าอะไรก็ไม่รู้นะ เออ บางอันเข้าท่า บางอันก็โอเค ก็ นะ ก็แนะนำเว็บนี้ครับ twitchyourbiz dot com Title Generator ครับ ก็ปรับใช้ได้นะ อันนี้ปนปนฮาฮาหน่อยก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ